เข้าสู่ช่วงกับข้าวเจ้าของร้านกันค่ะทุกคน ด้วยความว่าเหมยอะไปญี่ปุ่นมาตั้ง 7-8 วันทุกคนคิดถึงส้มตำมากๆ กลับมาถึงร้านก็ประมาณ 5 โมงรีบอาบน้ำค่ะ แล้วก็รีบให้อีกายอะไปสั่งส้มตำให้กินเลยทุกคนดูดิน่ากินมากตำเส้นเล็กของที่ร้านนะทุกคนขายถูกถูกจานละ 150 บาทจานเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยจากจะบอก ส่วนแคบหมูปกติก็จะแยกให้คนละจานนะ เพราะว่ามันเกิดปัญหาที่แคบหมูไม่กรอบและโดนลูกค้าว่าก็จะแยกให้ไปค่ะ อีกหนึ่งเมนูไม่สั่งไม่ได้เลยนะทุกคนกระเฉดหมูกรอบค่ะ กรอบนี่เน้นๆเลยทุกคนจานหนึ่งขายอยู่ที่ 210 บาท เวลาผัดก็ต้องผัดไฟแรงๆลุกๆแบบนี้ค่ะ มันถึงจะหอมกระทะนะทุกคน และกระเฉดที่ร้านเหมยไม่ต้องกลัวค่ะ คัดแต่ยอดอ่อนๆ เพราะว่าเหมยเทรนพนักงานเองทุกคนเลยค่ะ บอกเลยเมนูเนี้ยมันเหมือนจะแพงนะ แต่ทุกคนมันไม่แพงค่ะ นี่ค่ะ เมนูที่กลับมาจากญี่ปุ่นที่สั่งมา 2 เมนูค่ะ จะกินกับข้าวหอมมะลิร้อนๆบอกเลย ฟินมากๆ บอกเลยเมนูกระเฉดเป็นเมนูที่ขายดีนะทุกคน
กลับมาจากญี่ปุ่นแล้วหลังจากไปเที่ยวญี่ปุ่นมา 7 วัน เมนูแรกที่คิดถึงตำเส้นเล็ก เธอมันเป็นตาแซ่บไหมล่ะ 150 บาท ได้พูนๆแบบนี้เลย กับแคบหมู ต้องพันแบบนี้ เป็นเมนูโปรดเลยนะ คนที่เห็นถ่ายคลิปบ่อยๆเนี่ย เขาว่าชอบเมนูนี้ กุ้งก็มี ปลาหมึกก็มี อีกหนึ่งเมนูกระเฉดหมูกรอบ ขาดบ่ได้เลย กระเฉดโคตรอ่อน มา อร่อย ไม่กินนานแล้วอะ ดูความกระเฉดมันอ่อนอะ อันนี้210 บาทมั้ง หมูกรอบแบบเป็นชิ้นๆใหญ่ๆเลย แต่ด้วยความที่กินเค็มอะ เหยาะน้ำปลาได้ปะ แล้วว่ามันหวานอะ เนี่ยกระเฉดมันอ่อนมาก ไปเที่ยวมาหลายวันลูกน้องที่เด็ดกระเฉดจะทุบกันอยู่ หมูกรอบต้องหั่น2 ท่อน มันใหญ่จัด อร่อย